โอหังข้าอยู่ที่สูงพระเจ้า
หางบ้านกูเลยดิ มึงเตะตก
เจ้านี่ชอบวิ่งเถียง โอ้ยปิง
ปิงที่ดินเลย เฮ้ยไม่ไปมากีนี่อยู่เรา
โอ้ยโอ้ยปิงปิงปิงเกิดการวาร์ปอะไรก็ไม่รู้ เออจริงนะผมนึกถึง
เฮ้ย
โจโจ้ภาคอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะเจ็ดหรือแปดวะ อ๋อมันเกี่ยวกับมานะซึ่งผมไม่ยังไม่ได้ดูดีนะผมยังไม่ดูภาค ที่เป็น
อย่าไม่เอานิเมะมาก่อน
ไอ บาโลไอที่เกี่ยวกับ อะไรสักอย่างวะที่เป็นเกี่ยวกับคุกอ่ะเออนั่นแหละยังไม่ได้แลเลยว่ะ ซึ่งใช่มันต้องแลใน
อย่าสปอยดิคนดูกำหมัดนะ
ผมยังไม่ดูเลยเนี่ยให้ทำอะไรเราก็บอกแค่นั้นน่ะ
ก็คุณไปดูในเรื่องนี้
ผมแค่ อยากเล่นพ่อผมนึกถึงโจโจนี่แหละ
ไปดูมังงะนะ
โอ้ยผมอยากแล้วอ่ะมันมีอยู่แล้วอ่ะมันอยู่เน็ตเน็ตฟรีกันนะผมไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่าผมไม่มีเงินแล้วอ่ะสมัครคุณช่วยหาเงินให้ผมมา
เฮ้ย
เพราะงั้นทุกคนก็กดไลค์กันด้วยนะผมจะได้มีเงินไปดูโจโจ้
เอาละทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์ นิว
โอ้ย
ทู
วิ่งดีๆสิ
แป๊บนึงนะ
มาวิ่งซะแบบใครเป็นคนทำสะพานวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยช่วยลมแรงอ่ะ
เออลมดิน
เนี่ยลมแรงเนี่ยลมแรงเกินลูกศรบินแล้วเนี่ยลูกศรจะบินแล้วเนี่ย
ลม แรงไม่มีภัย
ลูกศร
เองไก่
<laughs> มา
ได้ ค่ะ
นัดนัดสุดท้ายนี่ผมว่าไม่น่ารอดว่ะช่วย
คุณแล้วคุณเป็นไรนะหนาวะ
มัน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 ซิกแซกเฉย
ไม่ใช่ป้าคุณตกวะที่นะ
ๆเนี่ยมันซิกแซกเนี่ยโอ้ยดูนะดูดิบันไดงูเนี่ย
ได้นี่คุณอีกทีนะผมโอเคไม่นั่ง เล่นคนเดียวเลย
ไม่คนดูเขาสิใช้อำนาจในทางที่ผิดโอหังมาก
คุณนั่นแหละคุณตีแล้วแหละนั่นแหละ
เจ้าชิงเจ้าเทียนข้าอยู่ที่สูงเจ้าเจ้าแหละที่
แจ้งหนึ่ง แจ้งหนึ่งหกเก้าไม่
โอ้ยเมินมากเลยทุกคนดูในมุม
ว้าย ว้าย
เอ้ย เอ้ยมา
ว้าย
โอ้ย อะไรของคุณเนี่ย
กูหัววอแล้วเลย
ครูตายเลย
โอ้เน็ตเกลียนแหละอ่า
คุณเดินยังไงวะผมรู้
คุณอะไรเดินไหนไปเห็นไหมโค้ด
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
โค้ดบอกแล้วโค้ดตึง
ตึงคุณนะดิเดี๋ยวผมดูนะเดี๋ยวผมเป็นคนขับเองไอ้น้อง
ฮ่าฮ่า เออไป
ใช่ อ่ามานี่มานี่มานี่
เริ่มหนึ่งโค้ดบั๊ก โค้ดออกไป
โค้ดบั๊ก
อ่า
โค้ดบั๊กก็ต้องแก้ดิพี่มันจะเขียนโค้ดยังไงอ่ะ
เอาเร็วดิเจ๋
มาดิ เอา ยังเนี่ย
แต่มันโค้ดบั๊ก เอาไหน
เอายังเนี่ยผมกด ไอ้นี่แล้วไม่ขึ้นอะไรเลยอะ
ไหนลองเดินดิ
ผมก็เดินนะนะ
ไหน
เนี่ยผมกดเกวียนแล้วเนี่ย
นั่นหนังมาแล้วเมื่อกี้
มาแล้วเหรอไม่เห็นมีเลยผมปิงว่ะ
เนี่ยมา ไป
เออว่ะมาแล้วมาแล้ว มา โอ้ยมามามาปุ๊บสะดุดเลยว่ะเนี่ยสะดุด เติมพรีเมียม ไม่ไปมาผมเดินอย่างงี้วะ นั่นแหละเออเล่น speed หน่อย
เฮ้ยผมหล่นผมหล่น ผมหล่น
เฮ้ย
มันบัก
อะไรของคุณเนี่ย
มันบักอะไรไม่รู้
โอ้ยผมมากว่ะผมเน็ต ping อ่ะ
มันเดินไม่ได้เนี่ย
เน็ต ping ผมผมอยู่ไม่ได้
ไม่คุณหยุด
อยู่ไม่ได้อะ
ไม่คุณหยุด คุณต้องอย่าหยุดคุณ
คุณเดินช้าเป็นโค้ชไม่มีกล้ามนะ
ผมไม่บอก ผมบัก
โค้ชอะไรวะมีกล้ามวะเนี่ย
ผมบอกผมบัก
โค้ชเขมาต้องมีกล้ามใช่เหรอหรือเปล่าวะปกติเขามีกล้ามกันหรือเปล่า เฮ้ยโดนยิงโดนยิงยิงกลับเลยเนี่ยนี่ยิงกลับเลย
เอ๊ะมาคุณขับรถภาษาอะไรอ่ะ
โอ้ยสะดุดสะดุดหินปูน
ภาษาอินเดีย
โอ้ยม้าเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรนักหนาวะ
ม้ามันกระโดดอ่ะ
ไม่ได้ตบคุณ
ม้ามันกระโดดเองอ่ะ
เฮ้ยมันมีคนอยู่ในแมปแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
มีคนอยู่ในแมปแล้ว
เย้ดีใจด้วย
โอ้ดิเขาเพิ่งเข้ามานะ
อะไรเนี่ย ม้าเป็นอะไรอ่ะ
เรียกเหรอ
ม้ายกล้อไม่อยู่เลย
มาคริว
ม้าวิ่งเหนื่อยเกินหรือเปล่าม้าวิ่งกลับกลับม้ากระโดดไวไวผมไม่น่าผมว่าไม่น่าใช่ละ
มาโดดค่ะ มาคุณเป็นไรมา
กระโดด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 เลยกระโดดเลยกระโดดเลย
มาคุณเป็นไรมาผมสไปเดอร์แมนมาคุณอะ
มา ม้าผมก็ยังเป็นม้าที่เหมือนเดิมไง ม้าแบบม้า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 ตามเจ้าของไง อือกระโดดไม่ดูเลยน้อง
ไม่ใช่ผมยิงภูเขา
ไม่เชื่อโม
ผมก็เลย ยิงนกยิงกา
เห็นลูกศูนย์ผ่านไปเมื่อกี้คืออะไร
ผมบอกผมยิงเขา
ยิงเขาเลยไม่มีเขา